นพรัตน์
เรากลับมาคุยกันต่อในรายการฟ้าใส by ศิริวรรณนะคะ เพิ่งได้ยินเห็นข้อความเหมือนกันว่า ตอนนี้มีเหตุขัดข้องทางวิทยุ หนึ่งร้อยสองจุดห้า ไม่เป็นไร สถานีอื่นคงไม่มีปัญหา แล้วก็ทางโซเชียลมีเดีย ไม่มีปัญหา แต่ตอนนี้เราอาจจะต้องมีปัญหาถ้าเราไม่รู้จักวิธีดูแลข้อมูลของเรา ตรงนี้สำคัญจริงๆ ตอนนี้ดร.อุดมธิปก ไพรเกษตรนะคะ เจ้าขององค์กรที่เรียกว่า Digital Business Consult ทำเรื่องนี้มานาน แล้วก็เป็นท่านหนึ่งที่ทุ่มเทสนใจเรื่องของออนไลน์มาตั้งแต่ยุคแรกๆ ที่เป็น e-learning มาวันนี้ดร.อุดมธิปกจะมาให้ความรู้เราอีกครั้งหนึ่งว่า เอ๊ะ แล้วยังไงดีกับสถานการณ์ที่บ้านเราก็พูดมาตลอดว่าจะมีกฎหมาย พี ดี พี เอ พูดกันเยอะมาก เป็นกฎหมายคุ้มครองข้อมูล ที่เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเรานี่แหละ แล้วเราไปทำอะไรก็ตามเนี่ย เราแทบไม่รู้ตัวว่าเราถูกเก็บไปแล้วนะ ในวันที่ Data is a new oil สวัสดีค่ะ ดร.อุดมธิปก
สวัสดีครับ คุณศิริวรรณครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ต้องถามดร.อุดมแล้วค่ะว่าวันนี้ในสถานการณ์ความก้าวไปข้างหน้า เพราะเมื่อกี้ตอนต้นคุยกับอาจารย์แมว ชัดเจนเลยว่าจีนจะไปดาวเสาร์แล้ว จะไม่หยุดแค่ดาวอังคารแล้ว แล้วก็อวกาศกำลังจะกลายเป็นขุมทรัพย์ นั่นหมายความว่าการเชื่อมโยงระหว่างกันและกันในแต่ละประเทศจะไม่มีขอบเขตมากขึ้น เพราะเราจะคุยกันผ่านอวกาศ ผ่านอากาศ และเป็นอินเทอร์เน็ตที่เราใช้ หรือมากกว่านั้นก็ไม่รู้ บอกพวกเรานิดนึงค่ะว่าผู้ฟังฟ้าใส by ศิริวรรณคุณจะต้องรู้จักอะไรสิทธิประโยชน์ของการปกป้องข้อมูลของตัวเอง
คือต้องต้องเรียนคุณศิริวรรณแล้วก็ท่านผู้ฟังอย่างนี้คือในยุคปัจจุบันเนี่ย อย่างที่คุณศิริวรรณเกริ่นคือเราอยู่ในยุคที่ data is a new oil ก็คือตัว data ทั้งหมดในโลกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น data อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เอ่อมันกลายเป็นขุมทรัพย์ที่มีประโยชน์นะครับ ทั้งต่อผู้ประกอบการธุรกิจ ทั้งต่อองค์กรของรัฐ แล้วก็ทั้งต่อ เอ่อเจ้าของข้อมูล นี้เวลาเราพูดถึงตัวข้อมูลหรือ Data เนี่ยมันมีหลายมิตินะครับ ในมิติที่สำคัญคือในแง่ของ ข้อมูลส่วนบุคคลที่พวกเรามีแต่ละคน นะครับ ก็คือตัว ชื่อสกุลเบอร์โทรที่อยู่อีเมลใบหน้านะครับลายนิ้วมือนะครับ พฤติกรรมในการที่จะใช้ ท่อง โซเชียลมีเดียนะครับ ท่องเว็บไซต์นะครับ เสียงของเราที่พูดกันอยู่ตอนนี้นะครับ พวกนี้ เป็นเป็น Data ส่วนบุคคลหมดนะครับ คือข้อมูลส่วนบุคคลหมด แล้วไอ้ข้อมูลส่วนบุคคลพวกนี้เนี่ย เอ่อมันสามารถที่จะเอาไปแปลงเป็น สินทรัพย์นะครับ แปลงเป็นธุรกิจ นะครับ เอาไปซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับ อย่างทุกวันนี้เนี่ยเอ่อเวลาเราเข้า Facebook นะครับ แล้วเราเห็นโฆษณา เพราะทำไมเราถึงเห็นโฆษณา ก็คือ Facebook เอาข้อมูลของเราที่เข้าใน Facebook เนี่ยนะครับ ไปขาย นะครับ ให้คนอื่นมาลงโฆษณาเพื่อให้เราเห็น Facebook จะได้มีเงิน นะครับ เพราะฉะนั้น Facebook ถึงร่ำรวยมาก ปีหนึ่งมีรายได้เป็นแบบ หลายแสนล้านบาท นะครับหรือนะครับมาจากการที่ขายข้อมูลของคนที่เข้า Facebook นะครับ ไลน์ ก็เช่นเดียวกัน Twitter YouTube นะครับแม้แต่เว็บไซต์เวลาที่เราเข้า Google แล้วก็ search นะครับ Google ก็ขายโฆษณาให้เรา นะครับเอาเอาข้อมูลเราที่ค้น คำต่างๆบนบน Google เนี่ยก็ไปขายให้คนอื่นนะครับอันเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลส่วนบุคคลที่เรามีอยู่ทุกวันนี้มันถูกแปลงเป็น สิ่งที่มีค่าที่คนอื่นเอาไปขาย นะครับแล้วคนที่ซื้อก็คือเอาไปประมวลผลว่า เจ้าของข้อมูลเนี่ยรู้สึกยังไงคิดอะไรชอบอะไร นะครับจะได้เอาสินค้าบริการเนี่ยมาขายให้ถูกคนถูกตัว ถูกเวลาถูกสถานที่ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้ควักเงินง่ายๆในการซื้อสินค้าหรือบริการ นะครับ ในโลกในอนาคตเนี่ย จริงๆโลกในปัจจุบันเนี่ยเป็นแบบนี้อยู่แล้วในต่างประเทศ นะครับต้องบอกว่า ในสหภาพยุโรปเองเนี่ยมีกฎหมายที่เรียกว่า จี ดี พี อาร์ นะครับเพื่อคุ้มครองนะครับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล นะครับเพื่อไม่ให้องค์กรใหญ่ๆเนี่ย นะครับทั้งภาครัฐหรือเอกชนเนี่ยเอาข้อมูลส่วนบุคคลนั้นเนี่ยไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ที่เจ้าของข้อมูลให้ นะครับเราคงเคยได้ยินเคสที่ตัว Google โดนปรับ Facebook โดนปรับ นะครับในสหภาพยุโรปนะครับเพราะว่า ไม่ให้สิทธิ์เจ้าของข้อมูล นะครับในการแก้ไข นะครับประวัติของตัวเองนะครับหรือเอาข้อมูลของเขาไปใช้ผิดประเภทซึ่งกฎหมายแบบนี้เมืองไทยเนี่ย เราเรียกว่ากฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ พี ดี พี เอ นะครับแล้วกฎหมายฉบับนี้เนี่ย ประกาศนะครับบังคับใช้ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้า หกสาม แล้วมันมีเหตุ นะครับ เนื่องจากว่าการระบาดของโควิดก็เลื่อนมาสองครั้ง นะครับก็จะมีผลบังคับใช้ วันที่หนึ่งนะครับ มิถุนาสองห้าหกห้านี้นะครับเราเรียกว่าเป็นการบังคับใช้เต็มรูปแบบไม่ใช่บังคับใช้ครั้งแรกเพราะว่าประกาศกฎหมายมันบังคับใช้ตั้งแต่ตอนนั้นละและการเลื่อนที่ผ่านมาไม่ได้เลื่อน บังคับใช้ทั้งฉบับ เลื่อนแค่บังคับใช้กับกิจการ นะครับยี่สิบสองกิจการเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น หนึ่งมิถุนายนนี้กฎหมายนี้มาบังคับใช้พอบังคับใช้ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือว่าเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลก็คือคนทุกคนในเมืองไทย นะคนทุกคนในเมืองไทยคือไม่ว่าคุณจะมีสัญชาติไทยหรือไม่นะครับเป็นคนต่างด้าว นะครับเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ เป็นคนที่ย้าย ถิ่นฐานจากต่างประเทศมาอยู่เมืองไทยนะครับตั้งแต่เกิดปุ๊บ คุณจะถูก คุ้มครองนะครับโดยกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคุ้มครองข้อมูลที่เรามีนะครับคุ้มครองข้อมูลที่ที่ เราเองเนี่ยนะครับ ได้สร้างขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายฉบับนี้ก็บอกว่าใครก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือนิติบุคคลเนี่ยถ้าเก็บข้อมูลของคนที่อยู่ในเมืองไทยนะครับต้องขออนุญาตจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ
ทีนี้พอพอไล่มาถึงตรงนี้ขอโทษนะคะ ขอแตะนิดนึง พอใครมาเก็บข้อมูลเราเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ หรือกลไกหลาย ๆ อย่างที่เราพูดคุยกันในสังคมก็คือว่าเราแทบไม่รู้ด้วยซ้ำบางทีเราอยากได้โปรโมชั่น เขาบอกว่าโหลดแอปนี้สิแล้วก็ตอบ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 เพื่อจะได้สิทธิประโยชน์
อืม ครับ
แบบเนี้ยดร.อุดมธิปกต้องบอกพวกเราแล้วล่ะว่า กฎหมาย พี ดี พี เอ ที่เลื่อนการใช้มาตลอด แล้วกำลังจะใช้จริงจัง จะจริงหรือเปล่าคะ จะใช้จริงหรือเปล่าคะ
เอ่อคือไม่น่ามีเหตุที่จะต้องเลื่อนเพราะว่าเพราะว่าการเลื่อนเนี่ยมันจะมีผลกระทบในการทำธุรกิจเอ่อระหว่างประเทศนะครับเพราะว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยเอ่อต้องบอกว่าในวันนี้สิงคโปร์มาเลเซียฟิลิปปินส์นะครับอินโดนีเซียมีบังคับใช้แล้วนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฮ่องกงแล้วก็ล่าสุดคือจีนมีการบังคับใช้กฎหมายพวกนี้แล้วเอ่อแล้วเขาจะไม่ทำธุรกิจกับประเทศที่มีการบังคับใช้กฎหมายประเภทนี้ต่ำกว่าเขาจะไม่แลกข้อมูลกันนะครับทีนี้เราทำธุรกิจกับลาวกัมพูชาหรือพม่าเขามีเอ่อไม่มีกฎหมายแบบนี้เราทำธุรกิจกับเขาได้แต่เราไม่ส่งข้อมูลของคนไทยหรือคนที่อยู่ในไทยไปต่างประเทศไปประเทศพวกนี้นะเพราะว่าหรือถ้าส่งเนี่ยก็แปลว่ามันมีความเสี่ยงอันนี้ก็คือสิ่งที่อันแรกสองข้อมูลกฎหมายฉบับนี้มันเป็นกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคคือคุ้มครองประชาชนเพราะฉะนั้นการเลื่อนบังคับใช้ออกไปเนี่ยมันกระทบต่อประชาชนจำนวนมากนะครับมันมีความเสียหายเพราะว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีข่าวข้อมูลหลุดรั่วนะครับข้อมูลเอาไปใช้ผิดประเภทเนี่ยอยู่เยอะแต่ประชาชนเนี่ยไม่สามารถที่จะฟ้องร้องหรือเรียกร้องค่าเสียหายที่เกิดขึ้นได้นะครับอันนี้เลยต้องเรียนคุณศิริวรรณว่าไม่น่าที่จะมีการเลื่อนออกไปนะครับแต่ว่าอาจจะมีการขยายการบังคับใช้บางอย่างเพื่อผ่อนปลนเพราะว่าเนื่องจากกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่ต้องบอกว่าให้ตัวเจ้าของที่เราเรียกผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยคือองค์กรหรือบุคคลที่เก็บข้อมูลเนี่ยนะครับต้องปฏิบัติเยอะมากเพราะฉะนั้นพอต้องมีปฏิบัติเยอะมากเนี่ยหลายๆองค์กรอาจจะทำไม่ทันเพราะฉะนั้นตัวสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยอาจจะมีไกด์ไลน์หรือมีแนวปฏิบัติหรือมีมาตรการบรรเทาบรรเทาอะไรอ่ะบรรเทาโทษหรือบรรเทา เงื่อนไขการปฏิบัตินะครับเพื่อให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยทำตามกฎหมายฉบับนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับทีนี้ ต้องต้องเรียนคุณศิริวรรณอย่างนี้ว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยบอกว่าต้องขออนุญาตกรณีที่เรากดแอปแล้วก็ ต้องต้องกดนะครับถ้าไม่กดไม่ยินยอมก็ไม่ให้เราใช้ นะครับอันเนี้ย ก็ไม่เป็นไรครับ ก่อนมีกฎหมายฉบับนี้เราก็ต้องยินยอมใช่ไหมเพราะเราอยากใช้ ถูกไหมฮะแต่พอมีกฎหมายฉบับนี้บังคับใช้แล้วเนี่ยการที่เราให้ความยินยอม นะครับเพราะอยากได้โปรโมชั่นก็ไม่เป็นไรเราก็ให้ข้อมูลไป แต่ประเด็นก็คือว่า พอเราให้ความยินยอมไปแล้วเนี่ยกฎหมายฉบับนี้บอกว่าเรามีสิทธิ์ที่จะขอเข้าถึงความยินยอมนั้น ที่เราให้ไป เพราะฉะนั้นคุณศิริวรรณหรือท่านผู้ฟังเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าเราเคยให้ความยินยอมกับเขาไหม แล้วเขาเก็บข้อมูลอะไรเราไปบ้าง เราสามารถขอ แก้ไข ขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลของเรานะครับหรือขอให้เขาระงับการใช้หรือขอลบได้คุณศิริวรรณเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้สิทธิ์พวกนี้ในอดีตเราไม่มี ในอดีตคือ ในแง่ของผู้บริโภคคือถ้าให้ไปแล้วคือให้ไปเลย นะครับคุณศิริวรรณมันก็จะกลายเป็นว่าพอเราให้ข้อมูลเราไป ข้อมูลของเรากลายเป็นข้อกลายเป็นทรัพย์สินของอีก บริษัทหนึ่งแล้วอีกหรือองค์กรหนึ่งองค์กรนั้นก็มองว่าเอ้ยเป็นทรัพย์สินของเขาแล้วมันไม่ใช่ของของผู้บริโภคแล้วเพราะฉะนั้นเขาเอาจะใช้คำผมใช้คำแบบหยาบๆหน่อยก็เอาไปปู้ยี่ปู้ยำยังไงก็ได้ ถูกไหม
ค่ะ
ถ้าถ้ามันก่อนมีกฎหมายฉบับนี้แต่พอ
ไม่เป็นไรคำนี้เห็นภาพไม่ถึงกับหยาบค่ะ
<laughs> ทีนี้ถ้ามันกฎหมายฉบับนี้มันจะกลายเป็นว่า เฮ้ยคุณเอาข้อมูลฉันไปนะฮะคุณต้องดูแลมันอย่างดีเพราะว่า ข้อมูลนี้มันมีเจ้าของนะฮะเขาอนุญาตให้เราใช้ชั่วคราวไม่ได้อนุญาตให้เราใช้ตลอดชีวิต อ่า
<chuckles>
เพราะฉะนั้น พอพอในกฎหมายฉบับนี้บังคับใช้ปุ๊บเนี่ยองค์กรต่างๆต้องเปิดให้เจ้าของข้อมูลเนี่ยมีสิทธิ์เข้าถึง แก้ไขเปลี่ยนแปลงระงับการใช้ยกเลิก ซึ่งอันเนี้ยผมถือว่ามันเป็นเรื่องใหม่สุด นะครับในในในสังคมไทย นะครับแล้วเป็นสิ่งที่ สองเรื่องใหญ่ๆที่ที่เป็นคุณูปการของกฎหมายฉบับนี้ก็คือหนึ่ง ต้องขอนะครับไม่ขอไม่ได้นะครับต้องขอการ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 เก็บการใช้ข้อมูลจากเจ้าของข้อมูลสองก็คือว่าให้สิทธิ์เจ้าของข้อมูลนะ ในการที่จะเข้าถึง นะครับอันนี้เป็นเรื่องเรื่องที่สำคัญ แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญมากก็คือว่า ได้ข้อมูลไปแล้วต้องเก็บรักษาดีๆอ่าอย่าไปอย่าไปวางทิ้งวางขว้างนะ
เนาะ ขายข้อมูลก็เยอะนะ
อย่าไป ขายข้อมูลเนี่ยต้องถามว่า ยังทำได้ไหม มันขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไขในการตกลงกันระหว่างเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ กับองค์กรที่เก็บนะครับ คือ
อ๋อ
ก็คือพูดง่ายก็คือว่าผมรู้ไหมว่าคุณเอาข้อมูลผมไปขาย
บางทีเราก็รู้นะ
ถ้าแล้วเรารู้แล้วเรายอมไหมเอาอย่างทุกวันนี้เราใช้
<chuckles>
Facebook เราอนุญาตให้ Facebook เอาข้อมูลเราไปขาย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าเราไม่อนุญาตให้ Facebook ไปขาย Facebook บอกว่าเขาไม่ให้เราใช้ อ่าคำถามคือเรายอมไหม ถ้าเราบอกว่าไม่ยอมก็ก็อ่า Facebook ก็ไม่ให้เราใช้ แต่ถ้าเรายอมเราจะยอมแบบไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเอากรณี Facebook นะฮะคุณศิริวรรณหรือเอาง่ายๆสุดคือ Google Map ทุกคนเนี่ยผมคิดว่าที่ฟังรายการเราอยู่เนี่ยใช้ Google Map เวลาเดินทางไปที่ที่เราไม่คุ้นเคย
ค่ะ
หรือต่อให้คุ้นเคย
ค่ะ
แต่เราอยากรู้สภาพการจราจรใช่ไหมฮะคุณศิริวรรณแต่ละเดือนเนี่ย
ค่ะ
Google Map จะส่งข้อมูลกลับมานะ ว่าเราไปที่ไหนบ้าง
ค่ะ
ระยะทางเท่าไหร่ ถ้าเราไม่อยากให้ Google Map จำนะฮะ
อือฮะ
เราก็ไปกดลบได้ ลบได้หมดเลย ทีนี้ Google Map จำแล้วไปทำอะไร Google Map จำก็เอาไปขายไงเอาไปขายเพื่อเอ่อให้บริษัทต่างๆใช่ไหมที่อยากลงโฆษณาเอาคนนี้ไปวัดบ่อยๆนะครับ แสดงว่าสนใจเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรม สนใจเรื่องเกี่ยวกับศาสนา คนนี้ไปร้านอาหารบ่อยๆ สนใจเรื่องของการทานเพราะนั้นโฆษณาพวกนี้มันจะกลับมาหาเรา เช่นเดียวกันในแง่ของตัว Facebook นะครับ เราเห็นโฆษณาต่างๆ ถ้าเวลาเราเลื่อนฟีดบน Facebook มือถือ แล้วมีคำว่าผู้สนับสนุน อันนั้นแหละคือสปอนเซอร์ที่ Facebook ได้เงินนะครับเมื่อไหร่ที่เราหยุดดูถ้าเป็นวิดีโอแปลว่าเรากำลังช่วยทำให้ Facebook ได้เงินมากขึ้นนะครับอันนี้เขาก็เก็บประวัติ เรามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปดูแล้วก็แก้ไขได้ครับคุณศิริวัฒน์
ค่ะเพราะ ไม่ใช่ที่ต้องต้องแตะเบรกดรอุดมธิปกที่คำอธิบายทั้งหมดเพราะว่ามีเรื่องหนึ่งที่สงสัยอยู่ในใจพอกฎหมายประกาศใช้โดยปกติทุกประเทศต้องมีหน่วยงานกำกับดูแล
อืม อ่าใช่ครับใช่ใช่
วันนี้กฎหมายพี ดี พี เอ เนี่ยมีการกำกับดูแลจากตรงไหนอะไรอย่างไรบ้าง
เอ่อกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมีการกำกับดูแลโดยมีการตั้งสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับคุณศิริวัฒน์ตัวสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเอ่อจะมีเอ่อคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับมีการประกาศในราชกิจจานะครับ แล้วก็เอ่อมีกรรมการทั้งหมด สิบเจ็ด ท่าน ใน สิบเจ็ด ท่านเนี่ยเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ สิบ นะใน สิบ ท่านเนี่ยเป็นประธานหนึ่ง ตอนนี้ได้มาแล้วเมื่อตอนต้นปีมกราที่ผ่านมานะครับ ตัวสำนักงานเองเนี่ย ก็จะต้องมีคณะกรรมการกำกับ นะครับ สำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งเรา ซึ่งเป็นชุดเล็กนะครับรองจากคณะกรรมการที่ที่ประกาศไปแล้ว คณะกรรมการกำกับเนี่ยตอนนี้อยู่ในระหว่างการสรรหาครับคุณศิริวรรณ นะครับ จะต้องมีผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดท่าน นะครับเจ็ดท่านเป็นประธานหนึ่งเป็นกรรมการอีกหก นะหลังจากได้ผู้ทรงคุณวุฒิแล้วเนี่ยภายในหกสิบวันต้องเลือกเลขา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าโดยคร่าวๆเนี่ยเลขาน่าจะได้ประมาณสัก กรกฎา นะครับประเด็นก็คือว่าตอนนี้มีเลขาไหมเป็นรักษาการครับมี รองปลัดชื่อคุณเวทางเนี่ยนะครับเป็นรักษาการเลขาธิการ สำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ปัญหาคือกฎหมายเนี่ยสำคัญมากแต่ว่าเนื่องจากว่าการขับเคลื่อนโดยโดยองค์กรของรัฐเนี่ยก็ต้องมี body นะแบบที่คุณศิริวรรณพูดเพราะฉะนั้นเนี่ย ความไม่พร้อมของตัวสำนักงานเองน่าจะมีอยู่ในระดับหนึ่งในการบังคับใช้กฎหมายเบื้องต้น อันนั้น
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นเหตุที่ที่เมื่อสักครู่คุณศิริวรรณถามแล้วผมก็บอกว่าอาจจะต้องมีการไม่เลื่อนแต่ว่ามีการขยายเวลาเพื่อที่จะให้ภาคเอกชนหรือองค์กรต่างๆเนี่ยมีโอกาสปรับตัว เพราะว่านอกจากให้องค์กรต่างๆปรับตัวแล้วเนี่ยตัวสำนักงานเองก็จะได้มีโอกาส ปรับตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าเป็นองค์กรใหม่ นะครับ คนไม่เยอะนะครับ แล้วก็ ต้องมีการ set up หลายๆเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนว่าในช่วงปีสองปีแรกเนี่ยความเข้มข้น ของการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้เนี่ย ก็ค่อยๆมีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในในในสิงคโปร์เองเนี่ยต้องเรียนว่ามีกฎหมายฉบับนี้มานานแล้วนะครับก็มีการปรับปรุงกฎหมายตลอดเวลา นะครับอย่างในอดีตสิงคโปร์ไม่มีโทษ ลงโทษคนที่ทำผิด นะครับแล้วก็เพิ่งมา ปีสองพันยี่สิบช่วงโควิดนี่แหละครับคุณคุณศิริวรรณสิงคโปร์ก็เพิ่มโทษ นะครับสำหรับคนที่ทำผิดกฎหมาย พี ดี พี เอ ของสิงคโปร์จากที่ไม่มีเลยเป็นลงโทษอาญาสูงสุด นะครับสองปีซึ่งสูงกว่าไทยอีกไทยแค่ปีเดียว นะครับในกฎหมายนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายฉบับนี้พอออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นกฎหมายที่ มีวิวัฒนาการหรือมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะตามสภาพ การใช้ข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งโอ้มันจะเข้มข้นขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับคุณศิริวัฒน์
ความเข้มข้นก็เหมือนกับที่หลายครั้งเราชอบพูดกันว่าเอกชนหรือนวัตกรรมเนี่ยมักจะล้ำหน้า การมีกฎหมายกฎเกณฑ์ควบคุมคริปโตเคอเรนซีก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ข้อขัดแย้งข้อถกเถียงในต่างประเทศในทั่วโลกก็ยังอึ้งอื้อกันอยู่แต่การเจริญเติบโตของธุรกิจประเภทนี้ก็ก้าวไปในขณะเดียวกันการใช้ทุกอย่างในโลกออนไลน์การค้าขายอีคอมเมิร์ซ ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าข้อมูลล้วนๆแหละที่เกิดขึ้น
ถูก ใช่ครับใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
พอข้อมูลล้วนๆเกิดขึ้นการมีหน่วยงานกำกับดูแลประเทศไทยเองดร.อุดมธิปกก็ไล่เราฟังว่าเรามีอะไรบ้างมีโครงสร้างอย่างไรบ้างแต่ที่สำคัญก็คือต้องมีสำนักงานมันต้องมีที่ที่นั่งทำงานกัน ถามนิดนึงเถอะว่าจริงๆแล้วคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้ามาเนี่ย แล้วก็เข้าไปดูแล ต่างประเทศเขาเลือก ผู้มีทรงคุณวุฒิเนี่ย เขาใช้เขาใช้กลุ่มจากเอกชนหรือรัฐหรืออะไรยังไงเข้าไปเป็นกรรมการชุดนี้
เอ่อ เอ่อกรรมการชุดใหญ่ก่อนซึ่งซึ่งตอนนี้มีมีอยู่สิบท่านเป็นนักกฎหมาย นะครับเอ่อเป็นนักกฎหมายเป็นแพทย์ นะครับแล้วก็เป็นเอ่อนักเทคโนโลยีสารสนเทศ นะครับมีผู้แทนของภาคธุรกิจ เอ่ออยู่ท่านหนึ่งก็คือเลขาธิการกลตอันนั้นคือกรรมการชุดใหญ่ที่มีไปแล้วสิบท่าน นะครับกรรมการชุดกำกับที่กำลังสรรหาอยู่นะครับ โดยคุณสมบัติเนี่ยตัวประธานเนี่ยก็จะต้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่องของตัวกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็การบริหารจัดการ นะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิอีกหกเนี่ย มี เกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้ก็คือว่าสามท่านเนี่ยควรจะมีความรู้เรื่อง พี ดี พี เอ นะครับแล้วก็อีกหนึ่งท่านเนี่ยมีความรู้เรื่องบริหารจัดการ อีกหนึ่งท่านเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการจัดการงบประมาณการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ นะเพราะว่าเป็นหน่วยงานรัฐ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็มีควรจะมีความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์การลงทุนนะครับอันนี้ก็ครบละ ครับเพราะฉะนั้นองค์ประกอบของคณะกรรมการกำกับหกท่านนี้เนี่ยก็ก็ถ้าถ้า อ่านดูแล้วก็ดูจากคุณสมบัติแล้วเนี่ย หน้าที่คือไปช่วยทำให้เลขาเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น ไม่ใช่หน้าที่ในการออกนโยบาย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่ set up องค์กรเนี่ยก็ต้องการคนที่มีความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องของการ set up องค์กร สมัยใหม่ ที่มี dynamic สูง จะไม่ใช่องค์กรรัฐแบบในอดีต ใช่ไหมฮะ ขออัตรามาแล้วไล่แล้วก็ว่ากันตามอัตราอัตรามีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น นะครับอันนี้อันนี้เพราะว่าเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนคุณศิริวรรณว่ามันเป็นเรื่องใหม่มากในเมืองไทย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ถ้าเราทำแบบรูปแบบในอดีตเนี่ยองค์กรแบบนี้เนี่ยมันจะตามเอกชนไม่ทัน ใช่ไหมฮะแล้วก็องค์กร
อืม
แบบนี้ควรส่งเสริมไม่ใช่ขัดขวางที่ทำให้การใช้ข้อมูลส่วนบุคคลใช้ไม่ได้
เออต้องรายละเอียดตรงนี้น่าสนใจนะ
เข้าใจก่อนอ่า
เพราะมันมีคำว่าควบคุมคุ้มครองเนี่ย
ครับ
บางทีไปทำเรื่องแค่จำกัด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  นั่นเป็นการบล็อกธุรกิจโดยปริยาย
ถูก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 จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เรียนว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันมีสองมิติ มิติหนึ่งเนี่ยคือคุ้มครองเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล อีกมิติหนึ่งมันคือการส่งเสริมนะครับอุตสาหกรรมดิจิทัล ในประเทศ
โอ้ ค่ะ
อ่าคุณคุณศิริวรรณเพราะว่าอย่าลืมนะครับเราเองเนี่ยทุกคนในทุกองค์กรธุรกิจในเมืองไทยเนี่ยมีการเก็บข้อมูลเยอะมาก แล้วด้วยความเข้าใจผิดเราก็เก็บทุกอย่างคุณศิริวรรณเก็บจนกระทั่งแบบ แต่เราไม่เคยคิดเรื่องเอาไปใช้ไง เพราะการเก็บเรารู้สึกว่ามันไม่มีต้นทุนถูกไหมฮะคุณศิริวรรณเราก็เก็บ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  เพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมองในมุมหนึ่งมือมันคือการส่งเสริม การพัฒนา เศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศเพราะว่ามันจะทำให้อุตสาหกรรมต่างๆธุรกิจต่างๆเนี่ยต้องตระหนักว่าไอ้ข้อมูลเนี่ยคุณเก็บคุณมีต้นทุนคุณต้องใช้ให้มันมีประโยชน์ถ้าไม่มีประโยชน์ไม่ต้องใช้ไม่ต้องเก็บ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จึงอยากเรียนว่าถ้ามองให้ดีกฎหมายฉบับนี้คือกฎหมายส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลไม่ใช่แค่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไม่ใช่แค่คุ้มครองผู้บริโภคอย่างเดียวเพราะฉะนั้น มองในมิตินี้เนี่ยแปลว่ามันมีสองเรื่องที่ต้องไปด้วยกันเพราะฉะนั้นคนที่ทำเรื่องของกฎหมาย พี ดี พี เอ เนี่ย ไม่ว่าในระดับ บอร์ดใหญ่นะครับหรือบอร์ดกำกับที่กำลังสรรหาอยู่หรือเลขาหรือเจ้าหน้าที่ต้องมีความเข้าใจในสองมิตินี้อย่าเทไปด้านใดด้านหนึ่ง นะครับถ้าเทไปด้านคุ้มครองผู้บริโภคอย่างเดียวอ่ามันก็จะบล็อกทำให้ธุรกิจต่างๆนะครับไม่เติบโต นะครับเพราะว่าไม่สามารถใช้ข้อมูลได้ในขณะที่ต่างประเทศเนี่ยเขาเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อที่จะบล็อกให้เศรษฐกิจไม่โตนะเราจะเห็นว่าธุรกิจในสหรัฐอเมริกาในยุโรปในเกาเกาหลีใต้นะครับในจีนญี่ปุ่นนะฮะธุรกิจที่เป็นดิจิทัลเติบโตมากแม้ว่ามีกฎหมายฉบับนี้นะครับคุณศิริวัฒน์
เขาโตมากไม่มีกฎหมายด้านนี้คำนี้ดีนะ เตือนให้สติคิดว่าเวลาที่พัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีหรืออะไรก็ตามคำเหล่านี้ เรามักจะเจอองค์กรใหม่ๆ หน่วยงานใหม่ๆ กระทรวงใหม่ๆ แต่บ้านเราก็จะมีคำพูดหนึ่งที่เขาพูดเสมอว่าประเทศไทยเนี่ยไม่เคยตกขบวนในการตั้งองค์กรเลยนะ แต่ในประสิทธิภาพประสิทธิผลของหน่วยงานที่เกิดมาเนี่ยมันมักจะมีคำว่าซ้ำซ้อน ทีนี้กรรมการชุดใหม่ที่จะเกิดขึ้นในการเข้ามาดูแลให้สอดคล้องกับกฎหมาย พี ดี พี เอ ซึ่งต่อไปจะเรียกว่าครอบคลุมทุกหมดแหละ เพราะถ้า Data is a new oil แล้วก็ Data คือทุกๆเรื่องในประเทศ ในทุกการใช้ชีวิต ดร.นิพกบอกพวกเราหน่อยในเวลาที่เหลือ สามสี่ นาทีว่า อ่ะประมาณสักสองนาที อยากบอกอะไรพวกเราทิ้งท้าย
ก็เอ่ออยากเรียนคุณศิริวรรณและท่านผู้ฟังครับว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยอย่างที่เรียนว่ามันมีความสำคัญมากนะครับต่อคนทุกคนนะครับเพราะว่าเราเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับต่อองค์กรทุกองค์กรเพราะว่าทุกองค์กรมีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลอย่างน้อยที่สุดคือข้อมูลพนักงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องตระหนักนะครับเอ่อแล้วก็ต้องทำความเข้าใจนะครับเอ่อเวลาจากนี้ไปจนถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ยแม้ว่ามันจะดูแล้วเนี่ยมีเวลาเดือนกว่านะครับแต่ก็ถือว่าไม่มากนะครับก็ต้องเตรียมตัวเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนนี้ครับคุณศิริวรรณครับ
ต้องเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้เราต้องลุ้นด้วยไหมคะว่าหน้าตากรรมการจะเป็นยังไง กรรมการที่จะออกมาควบคุมกำกับดูแลจะมีผลจริงๆผ่านการคัดเลือกจริงๆแล้วมาทำงานเมื่อไหร่คะเนี่ยจริงๆ
น่าจะพฤษภาฮะน่าจะ เดือนพฤษภา
พฤษภาเอาใจช่วยให้ประเทศไทยมีคณะกรรมการที่มีคุณภาพแล้วก็ออกมาทำหน้าที่เพราะ พี ดี พี เอ อาจจะมองเป็นกฎหมายที่ไกลตัวไม่เกี่ยวกับฉันแต่ถ้าฟังดร.อุดมธิปกมาสองครั้งจะเห็นภาพชัดว่าใช่เลยอยู่รอบๆตัวเราและถ้ามีโอกาสแวะมาให้ความรู้กับเราอีกอยากฝากสติข้อคิดสั้นๆสามสิบวิค่ะ
ครับก็ต้องอยากให้ทุกท่านผู้ฟังทุกท่านนะฮะเข้าใจว่าข้อมูลเป็นสิ่งที่มีค่าไม่ใช่ของคนอื่นของเราเองนะฮะคุณศิริวรรณครับ
เนอะเราแสวงหาทรัพย์สินเงินทองมากมายแต่วันนี้เรามีทรัพย์สินที่มีค่ากับตัวเองแล้วนะคะถ้าไม่รู้ถ้าไม่ดูแลก็เสียดายจริงๆ พี ดี พี เอ กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของทุกองค์กรที่ต้องเรียนรู้สงสัยยังไงก็ไปตามเว็บของ Digital Business Consult ต่อขอบคุณดร.อุดมธิปก ไพรเกษตรมากๆสำหรับการแบ่งปันความรู้ดูแลสุขภาพมีโอกาสแวะเวียนมาให้ความรู้พวกเราอีกชาวฟ้าใสbyศิริวรรณจะรออยู่ตรงนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณศิริวรรณสวัสดีครับท่านผู้ฟัง
เราลาคุณผู้ฟังไปเลยนะคะต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามทางโซเชียลมีเดียอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่วยกดกันเยอะๆเพราะวันนี้ทางวิทยุ หนึ่งร้อยสองจุดห้า เรามีปัญหาทางธรรมชาติไม่ได้ถูกโจมตีจากยูเครนรัสเซียนะเพราะเราอยู่ไกลๆแต่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
รู้ลึกรู้จริงเชื่อถือได้เข้าใจง่ายกับฟ้าใส by ศิริวรรณโดยตุ้ม